คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะเรามาดูแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงนะคะจากสูตรในตารางรวมหุ้นเราเข้าน้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆเราหลุดเยอะมากเลยค่ะ เลขในตารางนะมีนะคะเพื่อนๆแต่ต้องเจาะเลขไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเจาะไม่เข้าเลยค่ะ เลขในตารางมีทั้งเลขสี่แล้วก็เลขแปดนะคะเพื่อนๆมีสี่มีแปด สี่แปดออกสามครั้งนะคะมาสามครั้ง มีเลขสามมีเลขหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูสูตรวัดดวงกันนะคะของวันที่ยี่สิบห้าเนาะ สูตรวัดดวง หุ้นไทยเรา เราเข้าเป็นเลขรูดนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหน ที่ ต้องให้เด่นศูนย์และ เจ็ดนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขเจ็ดก็จะเข้านะคะเพื่อนๆ รูดเลขเจ็ดก็จะเข้าเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดเราเข้า ตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรวัดดวงเราเข้านะคะนี่แค่อีกเช้าสี่แปดเราไม่เข้า เจ็ดแปดเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆก็จะเข้าเจ็ดแปดนะคะส่วนช่วงบ่ายนะคะสองเจ็ด สองเจ็ดเราไม่เข้านะคะห้าเจ็ดเรา อ๋อเพื่อนๆคะ นี่แค่อีกบ่ายนะคะสองเจ็ดเราเข้า เลขรูดนะคะเลขเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็เข้ารูดนะคะ สูตรวัดดวงเราเข้าเลขรูดเลขเจ็ดนะคะเพื่อนส่วนจีนช่วงเช้านะคะ สี่แปดเราไม่เข้าเนาะ สองแปดเราก็ไม่เข้า จีนช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆศูนย์แปดเราไม่เข้านะคะ แปดหกเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆหกแปดเนาะ เราเข้าตัวกลับ ห้างเสงนะคะ ห้างเสงสี่ศูนย์นะคะหกสี่ศูนย์เพื่อนๆที่วิ่งเลขศูนย์นะคะเพื่อนๆก็จะเข้าสี่ศูนย์นะคะหนึ่งหกเราไม่เข้านะคะ ห้างเสงช่วงบ่ายนะคะหนึ่งเจ็ดเพื่อนๆคะเราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ เจ็ดหนึ่งค่ะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับ เก้าสามเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เก้าสามเราไม่เข้าไต้หวันเราไม่เข้านะคะ หกห้า หกห้าเราไม่เข้านะคะเกาหลีนะคะ สามเจ็ดเพื่อนๆคะเราเข้าเป็นตัวกลับค่ะเจ็ดสามเนาะตัวกลับ เจ็ดแปดเราก็เข้านะคะรูดเลขเจ็ดเนาะสิงคโปร์นะคะห้าสี่เพื่อนๆคะ ห้าสี่นี้เราไม่เข้านะคะ แล้วก็เก้าหกเราก็ไม่เข้านะคะ อินเดียเราไม่เข้าเนาะ ส่วน สองตัวล่างนะคะสองตัวล่างอินเดียเราก็ไม่เข้าค่ะ อียิปต์เราไม่เข้านะคะ ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพื่อนๆอียิปต์เนาะแล้วก็รัสเซียนะคะสองแปดเราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆหนึ่งเก้าเราก็ไม่เข้าค่ะ เรามาดู สูตรวัดดวงนะคะที่เราเข้าเนาะ ส่วนมากจะเป็นเลขรูดนะคะเพื่อนๆรูดเลขแปด ส่วนมากจะเป็นเลขรูดนะคะรูดเลขเจ็ดเนาะแล้วก็เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆเข้าเป็นตัวกลับอยู่สามชุดนะคะก็คือ แปด หก เจ็ด สามแล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะต้องมาเพิ่มผลของรอบดึกให้นะคะมีเยอรมัน อังกฤษแล้วก็ดาวโจนส์นะคะเพื่อนๆสามสามเราไม่เข้านะคะเก้าสามสามเราไม่เข้าเนาะ แล้วก็ หกเจ็ดค่ะเลขมาเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ หกเจ็ดนะคะเราเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ เยอรมันเนาะส่วนอังกฤษนะคะเราแตกสามตัวตรงค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ศูนย์หนึ่งเราเข้าตรงๆเลยนะคะ รอบดึกปังมากเลยนะคะเพื่อนๆ ศูนย์หนึ่งมาทั้งอังกฤษแล้วก็ดาวโจนส์นะคะสองศูนย์หนึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แปดห้าเราไม่เข้านะคะ เพื่อนๆคะรอบดึกเราปังมากเลยค่ะเราแตกสามตัวด้วยเนาะ เราไปตามกันต่อนะคะแนวทาง รวมหวยหุ้นนะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์นะคะสูตรวัดดวงเนาะ เด่นเลขเก้ากับเลขห้านะคะเพื่อนๆเลขเก้าก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้า เจ็ด นะคะเพื่อนๆส่วนเลขห้านะคะมีห้าศูนย์ค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่นะคะเพื่อนๆตัวสุดท้ายก็คือห้าแปดค่ะ ส่วนตัวกันนะคะ กันเลขสองนะคะเรากันไว้เผื่อเลขเด่นของเราหลุดนะคะเพื่อนๆเลขสองก็จะมีสองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองเจ็ด แล้วก็กันตัวสองแปดไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆวิ่งเลขเก้านะคะ รูดเลขห้าเน้นๆนะคะเพื่อนๆตั้มย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะเพื่อนๆซื้อหวย อย่าลืม ซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะ เพื่อนๆบอกว่า ซื้อแต่ลืมกลับเสียดายจังค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆต้องเน้นย้ำเพื่อนๆทุกคลิปเลยนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับเนาะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้โชคดี ถูกหวยทุกๆงวดนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย